ค่ะ คุณยายมาส่งกำลังใจ ขอบคุณค่ะ คุณยาย ที่แวะปิดเนาะ ได้ยินแต่เขาว่า รักๆ เลิฟๆ อิหยังล่ะ เขาของมีดอกของเขาเด็กน้อยเนาะ 20 ดวงเนาะ วัน ภาพนิ่ง อ่านบ่ทันเลยพ่อใหญ่ละ ได้ลูกชาย ยายว่า โอ้ย ได้ลูกชาย เสียลูกสาว <laughs> ได้ ก็ต้องกันกับแฟนเพิ่นไป บัดนี้จิน แซ่โกเนาะ คุณลานก็สวัสดีคุณสุจินเนาะ ไม่แล้วสวัสดีเจ้า คุณไพศาลก็ตอบกลับคุณสมัยเนาะ สวัสดีจ้า คุณไพศาลลาวกะ <laughs> มาใส่แว่นตา <laughs> โอ้ย จักสิว่าจั่งใด เพราะว่าเป็นหยังคือบ่ไลฟ์แหน่ซั้นดอก หาเวลา เฮาหาเวลามันก็จะได้เพิ่มเร็วกว่ากันน่ะนะ หนูจิน สวัสดีครับ คุณทองลางก็สวัสดีคุณหนูจินครับ 2 ทุ่ม ลาวลง ลาวขึ้น 2 ทุ่มเด้อ แม่ใหญ่ไพศาล ลาวก็จะไปหาลาวแหน่ แม่ใหญ่จอย <laughs> ลูกจอยไปหาแม่ใหญ่ไพศาล <laughs> เป็นตาอยากหัวบ่ สี่ตายังอ่านบ่ถูกอยู่ <laughs> สี่ตาพุ้นนี่ บัดหาเดี๋ยวนี้มันได้ปลดมาดนแล้ว บ่ลึงบัดนี้ เฮาใส่ก็อยากแต่ถอด ว่ารู้อะไรดีให้ร่วมกันเป็นสาม ได้ไลฟ์ลงวิดีโอแทนค่ะ ก็แล้วแต่ เพราะว่าเป็นหยังคือบ่ไลฟ์แหน่ซั้นดอก หาเวลา เฮาหาเวลามันก็จะได้เพิ่มเร็วกว่ากันน่ะนะ คุณจอย ขอบคุณค่ะ คุณไพศาลลาวว่า ลาวขอบคุณเจ้า ก็คือเก่าเนาะ คุณจอยเอ๋ย คุณไพศาลจ้า เห็นฝรั่งเนาะ ยายก็กินข้าวบ่แซ่บ <laughs> เห็นเขาเบยโต <laughs> โอ้ย คอแข็ง นั่นแหละ งาม มีแต่หม่องงามๆ ก็ถือว่างามดีอยู่ มันเป็นวิวอิหยังนั่น แม่จะขอลาลง นาทีเดียวบ่อันนี้เด้เนาะ ค่ะ สวัสดีเพื่อน เพื่อนในห้องครับ คุณทองหลางเราก็สวัสดีทุกคนเพื่อนในห้องเนาะ <laughs> จับมือกันก็ได้ดอก <laughs> อย่าไปกอดกันปานนั้น <laughs> ตามหาเวลาตาม คุณสมร หนูผกา กำลังรับชมจ้า ขอบคุณหลายๆ ที่มาค่ะ คุณออนศรีละ ขอตัว สุจินต์ สวัสดีค่ะ ยายก็อ่านยังบ่ทันเด้ <laughs> เบิ่ง เบิ่ง แม่น แม่น <coughs> บ่เนาะครับ ก็มีตั้งแต่ลูกจอยนั่นล่ะ กันมาให้กำลังใจ คุณยายหลานขอตัวไปก่อนนะคะ จ้า ขอบคุณหลายๆ คุณยายหลานที่แวะมาหาด้วยนะคะ จับนำลูกจอย จับนำอัน นี่ล่ะ เพื่อนๆ นี่ล่ะเนาะ พยายามจับมือกันไป คุณสมัยกำลังรับชม แม่นบ่ <laughs> ยายจะถามซะก่อนเด้อ แม่นบ่ล่ะ นางอ่อนลาวก็ว่ากันขอตัวก่อนจ้า จ้า เดินทางปลอดภัยตลอด แต่ว่าหากบ่เห็นไลฟ์เนาะ คิดว่ามันบ่ถืกเวลาเพิ่น บ่ได้ไปทำงานบ่ มีหยังที่มันข้องใจหั้น ยายสิคิดเห็นโลด คิดเห็นผู้ที่เฮาจะไปปรึกษาหน่อย <laughs> มาให้กำลังใจแม่ <laughs> วันแม่กับลูกจอยมาให้กำลังใจ <laughs> คันลูกจอยบ่มาให้กับคุณทองหลาง อ๋อ คุณทองหลางจ๋า คุณทองหลางเอ๋ยเนาะ น่าสิมาฟังสารพันใหม่ค่ะ <laughs> มาฟังสารพันหัวบ่ มันเป็นจั่งใดล่ะ มันก็น่าทุเรศทุรังไปจั่งใดล่ะ ที่เฮาบ่ไลฟ์นะ คันเฮาจะไปลงแต่คลิปวิดีโอ ของยายมันบ่ขึ้นน่ะ ก็สิว่า ก็สิพี่มนต์ลาวก็ทักทายรอบห้องครับ ลาวว่า ทักทายรอบห้องเนาะจ้ะเนาะ ลาวก็ว่า ก็ถาม ก็ได้ถามกับลาวอยู่บางอย่าง เพราะว่ามันก็ค่ะ ฮักทุกคน ไพศาลตอบกลับคุณจอย ชั่วโมงหนึ่ง ตอนแลงชั่วโมงหนึ่ง บัดนี้ก็คลิปเลี้ยวนี่ สอง <laughs> หาโค้ด <laughs> คุณยายหลานลาวก็ว่าสวัสดี ดีจ้า คุณยายไพศาล <laughs> เห็นแล้วอยากหัว <laughs> ลูกจอยก็ตอบกลับเนาะ ก็ขอนับถือไว้นั่นละ จะบ่ถิ่มบุญคุณเนาะ เบิดนั่นล่ะ เพราะว่ามันบ่ทันได้เก่งเนาะ มันบ่ทันได้เก่งสนาม สาธุนำ <laughs> สาธุ สาธุนำเนาะ <laughs> เอาไปแล้วก็คืออยากหัวเนาะ มันนั่น คือว่าแหละเนาะ มันบ่รู้จัก <laughs> ใจอยู่ แต่ว่าหากเริ่มต้นบ่ถูก ยายสิเว้า มันเว้าบ่ถูกหั้นนะ ขอจับไม้จับมือ <laughs> ลูกจอยบ่ให้จับไม้จับมือ <laughs> เพิ่นให้กอดเอาโลด ที่มาหาเนาะ คุณวิมล ยายสิขอจับไม้จับมือ <laughs> คุณจอยตอบกลับ คุณทองหลาง สวัสดีเพื่อนๆ เบิดนั่นล่ะ เพราะว่ามันบ่ทันได้เก่งเนาะ มันบ่ทันได้เก่งสนาม สวัสดีจ้า คุณยายหลาน ขอบคุณหลายๆ สวัสดีจ้า มีหยังที่มันข้องใจหั่น ยายสิคิดเห็นโลด คิดเห็นผู้ที่เฮาจะไปปรึกษาเนาะ แต่ว่าสิร้องให้ฟังอยู่ แต่มันเนาะ มันโอกาสมันก็บ่ค่อยหลายเนาะ ได้ไลฟ์ลงวิดีโอแทนค่ะ ก็แล้วแต่ ที่เฮาบ่ไลฟ์นะ คันเฮาอันจะไปลงแต่คลิปวิดีโอ ของยายมันบ่ขึ้นนะ ก็สิว่า ก็สิให้เนาะ ขอบคุณหลายๆ ที่มาแวะหายายเนาะ ยายก็จื่อได้เด้อ คุณหนูจินลาว ลาวก็เก่ง ลาวก็ได้ <laughs> สู้ไปนำกันเนาะ <laughs> สวัสดีค่ะ คุณไพศาล หาญมโนครับ ก็มีตั้งแต่ลูกจอยนั่นล่ะ กันมาให้กำลังใจ บ่รู้คือกัน สวัสดีจ้า คุณหนูจีน สุจีนเนาะ บ่แม่นหนูจีนนะ ยายก็ไปเพิ่มให้ว่าหนูจีนเนาะ ไพศาลตอบกับคุณวิมลจ้า ยินดีที่ได้รู้จัก เห็นหน้าซุมื้อก็ดีใจเด้ เห็นหน้า ได้ไลฟ์ลงวิดีโอแทนค่ะ ก็แล้วแต่ ที่เฮาบ่ไลฟ์นะ คันเฮาอันจะไปลงแต่คลิปวิดีโอ ของยายมันบ่ขึ้นนะ ก็สิว่า ก็สิให้เนาะ ขอบคุณหลายๆ ที่มาแวะหายายเนาะ ยายก็จื่อได้เด้อ คุณหนูจินลาว ลาวก็เก่ง ลาวก็ได้ <laughs> สู้ไปนำกันเนาะ <laughs> สวัสดีค่ะ คุณไพศาล หาญมโนครับ ก็มีตั้งแต่ลูกจอยนั่นล่ะ กันมาให้กำลังใจ บ่รู้คือกัน สวัสดีจ้า คุณหนูจีน สุจีนเนาะ บ่แม่นหนูจีนนะ ยายก็ไปเพิ่มให้ว่าหนูจีนเนาะ ไพศาลตอบกับคุณวิมลจ้า ยินดีที่ได้รู้จัก เห็นหน้าซุมื้อก็ดีใจเด้